เสร็จแล้วค่ะทุกคน ข้าวผัดใส่หมูสับ มะเขือเทศ แล้วก็ไข่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ น่าทานมากค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาทำข้าวผัดใส่หมูสับค่ะ นี่ค่ะ มะเขือเทศแล้วก็ไข่ค่ะ กระเทียมค่ะทุกคน ใส่น้ำมันลงไปค่ะ หมูสับค่ะ ใส่ไข่ลงไปค่ะ ใส่ข้าว ใส่ซอสปรุงรสลงไปค่ะ ใส่ซอสค่ะ ใส่รสดีค่ะ ใส่พริกไทยค่ะ ซอสค่ะ นี่ค่ะทุกคน สีสันน่าทานค่ะ อันนี้มะเขือเทศค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคน